ก็ยังได้ความรู้จากการที่เป็นนายกอบตนายกเทศบาลนะครับ ตั้งแต่เพราะมันมีกฎหมายหลายฉบับซึ่งล้อกันแล้วก็เป็นเหมือนกับข้อบังคับว่าต้องใช้เหมือนกัน นะครับ อย่างที่เกิดเหตุไม่นานเรื่องกฎหมายปรองดองอะไรต่างๆ ก็ได้พื้นฐานจากการที่ได้เป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมถือว่า อบตเนี่ยเป็นพื้นฐานแล้วเป็นก้าวแรกของการพัฒนาประเทศไทย ถ้าท้องถิ่นยังไม่พัฒนาเนี่ย ผมเชื่อว่าประเทศนี้ยังไปไหนไม่ได้ สโลแกนผมเคยพูดตลอดว่าท้องถิ่นก้าวไกลประเทศไทยก้าวหน้า นะแล้ว แต่ทุกวันนี้เนี่ยในระบบการกระจายอำนาจในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ ที่ลงมาสู่ อบตนั้นมาสู่ท้องถิ่นนั้นยังไม่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะยังถือว่ายัง ส่วนกลางยังไม่ค่อยให้ความใส่ใจมากนักนะครับกับในเรื่องนี้แล้วก็ในองค์กรของอบตทั่วประเทศก็ยังขาดการต่อสู้การผนึกกำลังที่เหนียวแน่น และทำให้อบตเนี่ย แล้วก็ท้องถิ่นรวมทั้งหมดมีอบจเนี่ยที่พอจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเป็นอบตนับวันก็จะมีปัญหาเรื่องงบประมาณมากขึ้นอันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือต้องใช้ศักยภาพของความเป็นผู้นำให้มากนะครับอย่างผู้นำในการบริหารก็คือนายก แล้วผมเชื่อว่า ในเรื่องการประสานงานเรื่องในการที่จะดึงงบประมาณต่างๆเข้ามา เพราะว่า ไม่ว่าจะตั้งแต่สภาอบจนะครับถึง ในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนนะครับ แล้วก็จัดจังหวัดนะแผนพัฒนายุทธศาสตร์จังหวัดอะไรต่างๆ ซึ่ง เม็ดเงินมันก็มีหลายช่องทาง แต่ก็ต้องใช้วิธีการใช้ ความสามารถพอสมควรนะเพราะว่าการบริหารงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลนี้สิ่งที่สำคัญก็คือพี่น้อง อบตเนี่ย ก็เป็นกลไกสำคัญนะผมว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่หนึ่งท่านได้ใกล้ชิดกับชาวบ้านนะได้ใกล้ชิดกับชาวบ้าน แล้วก็สิ่งที่สำคัญผมอยากให้ท่านภาคภูมิใจ ผมเป็นนายกเทศมนตรีสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดคือการใส่เครื่องแบบนะ วันที่ผมได้ใส่เครื่องแบบเนี่ยผมภูมิใจแล้ววันที่ผมได้ใส่ชุดขาว ผมก็จะภูมิใจมาก ผมก็จะภูมิใจมากเพราะถือว่า โดยธรรมดาคนเราไม่ถ้าไม่ได้เป็นในระบบไม่ได้เป็นอย่างเราไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เรียนมาสูงส่ง ถ้าไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชนก็คงไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดขาวหรือชุดสีกากีนะเพราะเราด้วยวัยคงไปสอบแข่งเข้าเป็นข้าราชการที่ไหนไม่ได้ แต่เราใส่ในฐานะ <coughs> เป็นตัวแทน ของประชาชนทำงานในคราบ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ท่านต้องภาคภูมิใจ และผมเองก็อยากเห็นสภาอบตพัฒนานะครับ เมื่อกี้ฟังจากนโยบายซึ่ง หลายอย่างก็ต้องชื่นชมในการทำงานของท่านนายกในสมัยที่แล้วนะครับ ในเรื่องถนนบูรณาการ คือผมเองมองว่า สิ่งที่สำคัญคือถนน น้ำประปาไฟฟ้า แล้วก็การรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของพื้นฐานของคนไทยต้องมีคุณภาพชีวิตแต่อันนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเชื่อว่า ทุ่งนางงามก็คงยังไม่ครบถ้วนนะประปา
ประปายังไม่ครบเหลืออีกหนึ่ง
ประปาเนี่ยคงยังไม่ครบถ้วนแล้ว ประปาจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อไปวันข้างหน้าของประเทศไทยเพราะว่าระบบประปาเนี่ยปัจจุบันก็ไม่มีหมวดเงินอุดหนุนให้ นะ ผมเองผมเอามาก็จะเป็นแปรยติมาบ้างอะไรบ้างแต่ รัฐบาลกลางเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งเขามีประปาภูมิภาคซึ่งเป็นของรัฐอยู่แล้วแต่ราคามันก็แพงแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ถือว่าเป็นเทศพาณิชย์ก็คือเป็นกิจการที่เป็นรัฐพาณิชย์คือเป็นกิจการที่เก็บเงินจากประชาชนดังนั้นก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อนำเงินตรงนั้นมาเป็นรายได้แต่บางหมู่บ้านบางแห่งก็ดีบางแห่งก็มีปัญหานะครับแล้วก็ทำให้การบริการชาวบ้านเนี่ยลำบาก ผมก็ฝากกับอบต.ไว้ด้วยวันหนึ่งเนี่ย ในระบบของประปาเนี่ยต้องมีการจัดการในหมู่บ้านให้ดีนะต้องเก็บแล้วต้องพัฒนา คือเก็บรายได้มาจากประชาชนแล้วก็ต้องนำมาพัฒนาคือผลกำไรก็นำมาพัฒนาในการขยายเขตอะไรต่างๆไม่ใช่รอแต่ในงบประมาณอย่างเดียวซึ่งอบต.เองก็จะลำบาก แล้วก็ในเรื่องไฟ ผมเองก็ได้ ในสมัยที่แล้วนี่ได้ขอเรื่องไฟเกษตรไปคือในอดีตไฟฟ้าก็จะให้ 30,000 บาท 30,000 บาทถ้าเกิน 30,000 บาทไปก็จะให้ถ้าต่อหลังต่อบ้านเนี่ย เขาก็จะให้อบต.เป็นผู้รับผิดชอบ ในสมัยที่แล้วผมก็ขอแล้วเขาเพิ่มเป็น 50,000 กรณีหมู่บ้านที่ต้องขยายเขตเพิ่มขึ้นมีประชาชนมากขึ้น ก็ถ้าเกิน 50,000 เขาก็จะให้อบต.รับผิดชอบปีนี้ผมก็ได้ทำเรื่องขอเชิญทางภูมิภาคมาแล้วทางไฟฟ้าภูมิภาคมาก็จะขอให้เป็น100,000เพราะว่าอบต.แต่ละแห่งก็มีงบประมาณน้อยนะครับแล้วก็เพื่อจะได้บริการชาวบ้านได้แล้วส่วนไฟฟ้าเพื่อเกษตรเนี่ยนะจริงๆนะมีขอได้คืออยู่บริเวณหลังบ้านเราที่เป็นพื้นที่เกษตรใครที่ใช้สูบน้ำอะไรต่างๆก็ขอไปได้แต่ชุดใหม่เนี่ยจบไปแล้ว เราจะมีชุด2อีกกำลังรอครม.อนุมัตินะครับก็ราคาก็จะถูกกว่าที่ไฟบ้านที่เราใช้ โดยเขาก็จะมีกติกาเหมือนกันว่าไม่ให้เกิน 50,000 คือการต่อจากบ้านไปที่ขยายจากบ้านไปที่นาหรือไปที่ไร่อะไรต่างๆซึ่งผมว่าถ้าอย่างทุ่งนางงามเนี่ยชาวนาก็ใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมเวลาสูบน้ำเนี่ยน่าจะทำเรื่องนี้ได้แต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำมากนักนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์แต่อย่างประดู่ยืนรู้สึกว่าทราบว่ามีบางแห่งมีเขาเรียกไฟเกษตร นะถ้ามีโอกาสก็บอกกับพี่น้องประชาชนไปด้วยเพราะหลายอย่างเนี่ยมันไม่มีการสื่อสารถึงประชาชนอบต.เองก็ต้องเป็นตัวที่ รับข้อมูลแล้วก็ไปส่งต่อนะครับส่งต่อแล้วผมก็ฝากด้วยว่าท่านได้รับการเลือกตั้งมาแล้ว ชนะเลือกตั้งแล้วไม่ใช่ประสบความสำเร็จนะครับอีก4 ปีนะครับเป็นเรื่องที่จะพิสูจน์ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะเหมือนกันวันนี้นายกก็เหมือนกันได้รับการเลือกตั้งแถลงนโยบายเริ่มทำงานนั่นคือเริ่มต้นแต่4 ปีเขาบอกแชมป์ที่แท้จริงผมจะเขียนไว้ที่บ้านบอกแชมป์ที่แท้จริงเนี่ยเขาจะฉลองชัยชนะเพียงวันเดียว เพราะว่าหลังจากนั้นก็ต้องเริ่มทำงาน แล้วก็มันจะไปว่า ผลดีหรือไม่ดีก็ต้องครบรอบ4 ปีเลือกตั้งใหม่นั่นประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินอีกทีเพราะเราเล่นในกติกาที่ประชาชนเลือกนะแล้วผมเองก็ต้อง ขอขอบคุณย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งของผมนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็การเลือกอบจที่ผ่านมานะครับก็ต้อง ท่านนายกเด็กก็ฝากมาขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าก็ได้รับความไว้วางใจก็ที่เหลือข้างหน้านี่ก็ปีนี้ก็คงจะเป็นปีเลือกตั้งจริงๆนะ <laughs> ก็จะเหลือสอบจนะครับแล้วก็คงจะหมดแล้วครับกำนันที่นี่ออกกำนันที่นี่ป่วยนะครับผม
กำนันท้ายค่ะ
กำนันท้ายนะครับผมคือต่อไปผมว่าอบตก็ต้องเอากำนันเข้ามาร่วมจอยงานด้วยนะ แล้ว แม้แต่การตั้งโต๊ะเนี่ยผมจะ บอกให้ฟังนิดนึงครับท่านประธานนะครับ คือการตั้งโต๊ะประชุมเนี่ยเหมือนกันเมื่อกี้เห็นอยู่ในนโยบายของท่าน นายก คือจริงประธานต้องยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งประธานจะต้องนั่งแล้วโต๊ะจะต้องเป็นลักษณะของ เรียงแถว นะฮะเรียงแถวแล้วก็ขวามือต้องเป็นนายกนะฮะอย่างในสภาใหญ่ท่านจะเห็นได้เลยว่า ประธานหันหน้าออกมาเนี่ย ขวามือของประธานจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ซ้ายมือของประธานจะเป็นฝ่ายค้าน เวลาที่กำลังเป็นสภาเกิดในสภามีการอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเปลี่ยนข้างเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนที่นั่งทันทีเลยเขาก็จะสลับที่นั่งทันทีอย่างสมัยผมไปเป็นสสใหม่ๆฝ่ายค้านก็อยู่ซ้ายคือประชาธิปัตย์อยู่ซ้าย